ครับหรือยัง ครับก่อนไม่ต้องขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้ โน ลงมา เราไปไหว้หลวงปู่หน่อยไปไหว้หลวงปู่ ไปครับหลวงปู่ ครับก่อน ครับดีๆลูก
ครับ
เออ
ตายาย
อ่าตายาย ตายายไปไหว้ครับ ตายายไป ครับก่อน โนโนโน มาตรงนี้วอดก้า
ครับ
ครับตรงนี้
ครับ
เออ มา
ตา ตายายใหญ่ครับ
ครับ
เย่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 เลย